สวัสดีครับ ตอนนี้ ผมกำลังเดินทาง ไปเจดีย์หลวงนะครับ ตอนนี้เราผ่านที่ประเทศ เข้า ที่ประเทศลาวนะฮะดูนะครับ ประเทศลาว แม่น้ำ อะไรครับ สวยมากเลยครับ ดูนะครับ ครับเดินทางคนเดียวครับ ไม่มีคู่ครับ โสด <laughs> ครับแล้วก็ แม่น้ำนี่กว้างมากนะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นประเทศลาวนะครับ เพื่อนบ้าน นะฮะ สวย เทือกเขา สวยมากเลย ผมก็ จะเดินทางไป บูชา พระพุทธสิหิงค์นะครับ ที่เจดีย์หลวง อำเภอเชียงแสนจังหวัด เชียงรายนะครับ เพื่อไป ประดิษฐานอยู่ที่วัด หนองแสะนะครับ ตอนนี้ก็เวลาอยู่ที่ บ่าย 3 โมงตรงนะครับ ของวันพฤหัสบดีที่ ไม่แน่ใจน่าจะ 25 หรือเปล่านะครับ ก็เราใช้ความเร็วอยู่ที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ไวมาก <laughs> ประหยัดน้ำมันมาก นะฮะ สวยสวยจริงๆครับ ดูครับท่าน ถ้าเห็นแต่ผมไม่เห็นกล้องนะตอนนี้ผมใช้มือจับด้วย มีความสามารถพิเศษ ถ้าซูมได้ก็จะซูมไปดูสาวๆที่ ประเทศเพื่อนบ้านนะสาวๆประเทศลาว <laughs> แต่ไม่ถึงอะคงไม่ถึง เห็นแค่นี้ครับ ก็คือภาพ บ้านเมืองเขา ก็สวยครับ <coughs> สวย ครับ มีโทรศัพท์มาเอาละพูดละ เดี๋ยวรับโทรศัพท์มาเดี๋ยวตำรวจจับเหรอ ครับกำลังดูทางอยู่ครับ ครับครับขับรถตามเลยครับ อ๋อตรงนั้นทางใหม่ครับ ทางใหม่ก็เลยนะอ๋อไม่ครับ แค่นี้นะครับ แค่นี้นะครับ ตอนนี้กำลังออกอากาศอยู่นะครับตัวทีนะครับ ทางหมูโอเค นะครับ <coughs> ตอนนี้ประเทศลาว สองข้างข้างคลองนี้ก็จะปลูกผัก กินนะครับ ก็จะเป็นพวก แตงแตงกวา ผักบุ้งคะนงคะน้าอันนี้ ข้าวโพดนะครับ สวย อันนั้นก็จะเป็น โกดัง อาจจะเป็นโกดังเก็บของนะครับ อันนี้ก็มีลูกบอล โกดังเก็บของ นะครับ ก็ โดยรวมแล้วก็ วิ่งดีครับ วิ่งดีถนนก็ค่อนข้างจะกว้างนะครับถนนกว้างวิ่งดีแล้วก็ ยังพูดง่ายๆก็คือรถน้อยอยู่ นะครับจะใช้ความสัญจรนี่ก็ระวังนิดนึง ก็รถน้อยเกินก็ ไม่ดี <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวผมแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ